สวัสดีครับผมบอยจากร้าน 179 Racing Shop นะครับผมส่งงานนะครับติดตั้งจอ Android นะครับตัวนี้เป็นสเปค RAM 4 ROM 64 นะครับผมใน Toyota Fortuner Champ นะครับผมวันนี้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับผม กรอบตรงรุ่นนะครับปลั๊ก เขาใส่จอภายมานะครับผมตัดต่อ wiring สายไฟให้ใหม่หมดทุกอย่างนะครับผม multifunction ใช้ได้ปกตินะครับ มันใช้ได้หมดนะครับ อันนี้ GPS กับเสา 4G นะครับผมแล้วก็เปลี่ยนลำโพง4ตัวนะครับ ประตูซ้ายขวาหน้าหลังนะครับผม อันนี้เตรียมเสร็จเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยว test ให้ฟังนะครับ YouTube เดี๋ยวลูกค้าไปลงโปรแกรมเองนะครับผม อันนี้เอาเพลงธรรมดาแล้วกัน ตัวนี้มี bass box 1ตัวเลยนะครับของแพลตินัมทั้งระบบนะครับผม ใส่เกียร์ถอยหลังก็ ติดนะครับตัวนี้เป็นจอกล้องของเดิมนะครับผมชัดแจ๋วนะครับผม นี่ครับ ระบบ multi ใช้ได้นะครับ test ให้ดูนะครับผม เลื่อน track ได้ปกตินะครับ ถอยหลังนะครับ ต่อให้ครบหมดนะครับ ใช้ได้หมดนะครับผม โหมดใช้ได้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวพาไปดู bass box นะครับ bass box 1ตัวนะครับผม ติดตั้งให้เนียนๆจบๆนะครับผมใช้สายไฟอย่างดีนะครับเก็บให้สวยๆนะครับผม โอเคครับเรียบร้อยครับผมสนใจยังไงก็ติดต่อมาได้นะครับฝากไว้ด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ